สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ depaulmate กับพี่พลอยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมอยากจะถามหน่อย วันนี้ไปทำงานมาเจอเอกชนเขาบอกว่า Thailand Digital Catalog มันคืออะไรรู้ไหม หรือภาษาไทยเราเรียกว่าบัญชีบริการดิจิทัลนะครับ ในอดีตเมืองไทยไม่มีพื้นที่ในการดูว่าสินค้าไหนที่เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ สินค้าไหนที่เป็น software as a service หรือสินค้าไหนที่เป็นพวกฮาร์ดแวร์ที่มีซอฟต์แวร์อยู่ในนั้น เช่นอุปกรณ์ IoT หรือแม้แต่เรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆ อะไรคือมาตรฐาน แม้กระทั่งโดรนที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันของเกษตรกรนะ หรือแม้แต่ในอนาคตที่เป็นรถ truck ที่มีระบบ GPS ติดอยู่ หรือมีระบบซอฟต์แวร์ติดอยู่ สิ่งเหล่านี้มันไม่รู้ว่าใครเป็นคนยืนยันมาตรฐาน มาตรฐานประกอบไปด้วย 3 เรื่องด้วยกัน 1. Safety 2
Functionality
3
Security
ถูกต้อง Safety ก็ต้องเป็นไปตามนั้น ตามมาตรฐานมันจะเป็นมอกหรือเทียบเท่านะครับ ถ้าเป็นสินค้าฮาร์ดแวร์ หรือถ้าเป็นสินค้าซอฟต์แวร์ ก็แสดงว่าต้องมีความมั่นคง หรือมีความปลอดภัยในเรื่องของการจัดการข้อมูลหรือสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหม Functionality โฆษณาไว้เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าโฆษณาไว้อย่างหนึ่งแล้วเป็นอีกอย่างหนึ่งแสดงว่าภาพไม่ตรงปก
ไม่ตรงปกไม่ตรงปก
ระบบ Security คือระบบ Cyber Security ที่เป็นมาตรฐานที่ดีป้าใช้ International Standard เป็นตัวกำหนดนะครับ ทั้งสองอย่างคือซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์เนี่ยถูก list แล้ว Benefit คืออะไร
จริงๆนะ benefit จะเกิดขึ้นกับ ตัวภาครัฐเองแล้วก็ตัวประชาชนเองที่เข้ามาเนี่ยเลือกใช้เรามีข้อมูลที่ราคากลางที่โปร่งใสนะครับ
ก็เป็นราคาที่เขาทำงาน trade อยู่ แล้วก็มีมาตรฐานชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าประชาชนใช้หรือรัฐใช้ก็จะเป็นสิ่งที่ดี แต่เชื่อไหมว่าถ้าเกิด benefit เนี่ยประกอบไปด้วย 1. ถ้าเป็นบริษัทนิติบุคคล นิติบุคคลนะแสดงว่าจดทะเบียนเป็นบริษัทจำกัดหรือห้างหุ้นส่วนจำกัด เขาสามารถใช้และเอาใบเสร็จเป็นลดหย่อนภาษีได้ถึง 200% โอ้แล้วถ้าเป็นนิติบุคคลเอกชน ไม่ว่าจะเป็นบริษัทจำกัด มหาชนจำกัด หรือห้างหุ้นส่วนจำกัด และเขามีลงทุนในเทคโนโลยีดิจิทัลเหล่านั้น แล้วไปยื่นขอเสนอ BOI อันนี้ไม่ได้ลดหย่อนภาษี แต่สามารถนำค่าใช้จ่ายมาหักลดหย่อนได้ถึง 50% ในปัจจุบัน และในอนาคตจะหักค่าใช้จ่ายถึง 100%
ทำไมได้ถึงขนาดนั้นล่ะ
อ้าวก็เราบอกว่าเป็นการกระตุ้นทำให้ทุกอย่างมันเกิดเป็น Digitally Inclusive จะบอกว่ารอรัฐเอาเงินเข้าไปใช้เงินเข้าไปใช้ มันก็ไม่ได้แต่เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย คนที่พร้อมเขาก็ยินดีจะ transform ตัวเอง adopt ใช้บนบัญชีบริการดิจิทัล หรือบน Thailand Digital Catalog เอกชน นิติบุคคล ห้างหุ้นส่วนจำกัด มหาชนจำกัด หรือบริษัทจำกัด 1. ลดหย่อนภาษี 200% วงเงินสูงสุด 200,000 บาท 2. เอาค่าใช้จ่ายเหล่านั้นไปหักขอยื่น BOI ตอนนี้ได้ลด 50% ค่าใช้จ่าย อย่างเช่นบริษัทหนึ่งลงทุนไป 500 ล้าน
ครับ
หักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่
250 ล้าน
ถูกต้อง ถ้าลงทุน1,000 ล้าน หักลดหย่อนค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
500 <laughs> ล้าน ผมกลัวผมตอบผิดจังเลย
โอ้แต่ในอนาคตก็จะเปลี่ยนมาเป็น 100% กำลังรออนุมัติจากทาง BOI อยู่นะครับ และสุดท้ายนะ ภาครัฐ ถ้าเวิร์ดภาครัฐเอาไปใช้ ดู list รายการเหล่านั้นนะสมัยก่อนรัฐโดนหลอกมีไหม
มี
มีแต่รัฐยังรวมถึงองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยที่พยายามขับเคลื่อนเรื่อง Smart City นะครับวิธีการเหล่านี้ถ้ารัฐต้องการจะใช้ในการ transform ตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cloud ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์จะเป็นเรื่องของการจัดคิวระบบร้องเรียน ERP อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นรัฐสามารถใช้กระบวนการพัสดุที่เรียกว่าเชิญชวนและคัดเลือกจากกรมบัญชีกลางได้เลย
ครับผมกระบวนการพิเศษนั่นเอง
นั่นแหละนั่นคือสิ่งที่บอกว่านั่นคือการอำนวยความสะดวกให้เอกชนสามารถเข้าสู่ตลาดภาครัฐได้แล้วก็ทำให้รัฐนั้นสามารถเลือกใช้บริการดิจิทัลและฮาร์ดแวร์ที่มี
ความเป็นธรรม
และมีมาตรฐาน
มีมาตรฐาน
สิ่งเหล่านี้คือการสร้างความเป็นธรรมสร้างการแข่งขันที่เสรีสร้างความถูกต้องกับประเทศเอกชนใช้ลดภาษีขอลดหย่อนค่าใช้จ่ายจาก BOI รัฐใช้ผ่านกระบวนการพัสดุที่สะดวกมากขึ้นและไม่ต้องกลัวผิดด้วยแล้วก็ราคาถูกต้องมาตรฐานถูกต้องและข้อมูลทั้งหมดที่เกิดขึ้นทั้งหมดต้องอยู่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับสิ่งเหล่านี้ฝากไว้กับบัญชีบริการดิจิทัลหรือ Thailand Digital Catalog ว่าจริงๆแล้วคุณประโยชน์ของมันคืออะไรลองเข้าไปดูตามเว็บไซต์นี้ที่เรียกว่าบัญชีบริการ
ดิจิทัล
ตามนี้หรือ Thailand Digital
แคตตาล็อก
Catalog นะครับ โอเคมาสั้นๆฝนตกต้องกลับไปทำงานต่อดังนั้นขออนุญาตลาไปเลยกับ
ครับผม
episode นี้นะครับ Thailand Digital Catalog หรือบัญชีบริการดิจิทัลแล้วก็อย่าลืม กดไลค์
กดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้พี่พอด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับเฮ้ยมายืนแต่งตัวน่ารักแบบ เรียบร้อยอย่างนี้
มันต้องทรงดีหน่อยวันนี้
รองเท้าพังนี่เฮ้ย ท่านผู้ชม
พอแล้ว
ดูดิรองเท้ามันเดินตามผมแล้วรองเท้าฉีกเลยมึงดู ผมก็บอกให้ซื้อยี่ห้อนี้มันนั้นไม่ยอมซื้อนี่
เงินไม่มีแล้วพอแล้ว